สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกับประเด็นร้อนเช่นเคยครับวันนี้ประเด็นร้อนเราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับ เป็นควันหลงของศาลรัฐธรรมนูญที่มีมติออกมาเมื่อวันศุกร์ที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยมีมติเป็นเอกฉันท์ครับด้วยคะแนนเสียง 8-0 เลยทีเดียวครับก็ถือว่าเป็นคะแนนเสียงที่ เรียกว่าเป็นมติที่ไม่ขัดแย้งกันเลยผลของการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนั้นออกมาในแนวทางที่เรียกว่าถือว่าเป็นการ สงบศึกกันชั่วคราวทั้งสองฝั่งทั้งกลุ่มเสื้อเหลืองและเสื้อแดงครับ ประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาออกมาประเด็นแรกก็คือศาลรัฐธรรมนูญ ตัดสินว่า รัฐบาลสามารถที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญได้นะครับส่วนประเด็นที่2ครับ ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่าไม่เอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับแต่ว่า ล็อกไว้ว่าหากจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นต้องทำประชามติเสียก่อนนะครับและประเด็นสุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีอำนาจในการที่จะพิจารณาเรื่องดังกล่าวนะครับซึ่งก็เรียกว่าเป็นทางออกที่ออกมาค่อนข้างดูจะสวยหรูทีเดียวครับในขณะอีกกลุ่มเสื้อเหลืองก็ เห็นด้วยกับการที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติออกมานี้เพราะว่าอย่างน้อยการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นจะต้องทำประชามติเสียก่อนครับแน่นอนครับว่าในฝากฝั่งของรัฐบาลนั้นอาจจะมองว่า ไม่เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการเพราะว่าต้องการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยฉับพลันและก็ โดยเฉพาะคนที่อยู่เบื้องหลังหรือว่าที่เป็นผู้นำรัฐบาลอย่างแท้จริงอย่างคุณทักษิณชินวัตร ซึ่งก็แสดงอาการออกไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังยอมรับอยู่ในระดับหนึ่งว่า ให้มีการแก้ไขเป็นรายมาตราไปเสียก่อนครับ ส่วนประเด็นของกลุ่มคนเสื้อเหลืองนะครับก็อย่างน้อยครับกลุ่มคนเสื้อเหลืองก็มองว่าถ้าหากจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญจริงครับโดยการช่วยเหลือคุณทักษิณนั้นจะต้องมีการทำประชามติเสียก่อนนะครับซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะว่าการทำประชามตินั้นต้องใช้เวลาพอสมควรและก็ต้องใช้ เม็ดเงินพอสมควรในการที่ทำประชามติครับก็จะเห็นว่ากระแสของฝั่งรัฐบาลนี้ตอนนี้เริ่มที่จะมีการเคลื่อนไหวออกมาเพื่อจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราแทนนะครับซึ่งก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปครับว่าสุดท้ายแล้วรัฐบาลจะแก้ไขมาตราไหนแต่ว่าสิ่งที่สังคมให้การจับตามองแล้วก็ ติดตามอย่างใกล้ชิดก็คือว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้จะไม่ทำเพื่อคนใดคนหนึ่งไม่ทำเพื่อผลประโยชน์ของใครคนหนึ่งโดยเฉพาะคุณทักษิณชินวัตรจะต้องไม่ได้รับประโยชน์จากการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ถึงแม้ว่ารัฐบาลปัจจุบันนี้ก็อย่างที่รู้กันอยู่ว่าคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นเป็นน้องสาวของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรแน่นอนครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นจะต้องอาจจะมีการแก้ไขเพื่อให้พี่ชายตัวเองนั้นพ้นผิดไม่ต้องรับผิดหรือแม้กระทั่งถูกยึดเงินไป 62,000 กว่าล้านบาท ก็อาจจะมีการแก้ไขเพื่อที่จะเอาเงินจำนวนนั้นกลับคืนให้กับคุณทักษิณ ซึ่งตรงนี้ ทางสังคมยอมรับไม่ได้ เพราะว่าสิ่งที่ศาลตัดสินไปแล้วนั้นไม่สามารถที่จะล้มล้างได้เอาละครับ ก็อย่างไรก็ตามก็ถือว่าการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญครั้งนี้ทำให้บรรยากาศทางการเมืองที่กำลังคุกรุ่นอยู่นี้สงบลงชั่วคราว ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ ก็คงจะต้องติดตามดูกันต่อไปครับวันนี้หมดเวลาแล้วคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ